หลังจากที่ออกมายอมรับว่าตนคือพระเอกมอม้าในกรณีปมเอี่ยวแก๊งสวมทะเบียนรถสำหรับมาริโอเมาเรอร์ที่ล่าสุดวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาทางด้านมาริโอก็ได้เดินทางเข้าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ปากคำชี้แจงข้อมูลหลังปรากฏชื่อเป็นหนึ่งในผู้ครอบครองเพื่อสวมทะเบียนรถยนต์ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เป็นการประสานนัดหมายวันเวลาเข้าพบระหว่างมาริโอกับพนักงานสอบสวนไม่ใช่เป็นการออกหมายเรียกมาริโอยืนยันคือพระเอกมอหลังถูกตำรวจจ่อเรียกปมเอี่ยวแก๊งสวมทะเบียนเขินจัดจันจิไม่กล้าเรียกมาริโอว่าแฟนลั่นรออีกฝ่ายพูดก่อนอุ้ยยังไงมาริโอชมจันจิหลังลองชุดเจ้าสาวสวยใกล้มีข่าวดีหรือเปล่ามาริโอยันตนทำถูกต้องทุกกระบวนการซึ่งข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ต้องการทราบจากมาริโอก็คือเรื่องที่มาของรถยนต์โบราณเรื่องเล่มทะเบียนที่มาริโอซื้อขายแล้วปรากฏเป็นชื่อผู้ครอบครองแต่ทำไมถึงไม่ได้รถและการมีส่วนร่วมรู้เห็นกับการกระทำความผิดมูลฐานซึ่งทางด้านมาริโอก็ได้เผยว่าตนมาให้ปากคำในฐานะพยานไม่มีความกังวลใดๆต่อมาเมื่อสื่อมวลชนถามว่าทราบที่มาของทะเบียนรถที่ไม่ถูกต้องไหมมาริโอบอกว่าว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกระบวนการและได้ให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่หมดแล้วเมื่อถามว่ายืนยันว่าสิ่งที่ซื้อมาถูกต้องหรือไม่มาริโอเผยว่าใช่ส่วนเรื่องของรายละเอียดขอให้ถามทางผู้ใหญ่ที่เหลือนอกจากนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้ขอให้เป็นไปตามกระบวนการ